สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยป.1 นะครับเรียนรู้เรื่องสระเอตอนที่1นะครับพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ก่อนจะไปเรียนนะครับฟังนิทานเรื่องงูเกเรกับชาวป่า วันหนึ่งในฤดูหนาว ชาวป่าคนหนึ่งชื่อนายเก่ง เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อหาชะเอม ซึ่งเป็นพืชใช้ทำยา ขณะเดินทางกลับบ้าน เขาพบงูตัวหนึ่งนอนแข็งตัวอยู่บนทางเดิน เขาเกรงว่างูจะตาย ด้วยความสงสาร จึงจับงูใส่เป้กลับบ้าน เขานำงูมาผิงไฟ เปลวไฟช่วยทำให้งูอบอุ่นขึ้น งูเริ่มหิว จึงเลื้อยไปกัดเด็กที่นั่งเล่นอยู่ในเปล เสียงเด็กร้องไห้ทำให้นายเก่งและเพื่อนบ้านวิ่งมาดู เด็กได้รับการช่วยเหลือ ส่วนงูเกเรถูกไล่ตีจนตาย คำถามชวนคิด เรื่องนี้กล่าวถึงใคร เรื่องนี้มีใครบ้างครับ มีใครบ้างเอ่ย มีชาวป่า มีเด็ก มีงู แล้วก็มีเพื่อนบ้าน เกิดเหตุการณ์อะไรที่สำคัญเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรนะเด็กๆ มันเกิดเหตุการณ์อะไรลูก ชาวป่าไปพบงูที่นอนหนาว ก็เลยพากลับบ้าน พอกลับบ้านเสร็จ ชาวป่าก็ให้ผิงไฟจนอุ่น แต่งูกลับไปกัดเด็ก สุดท้ายก็ถูกตีจนตายนั่นเอง นิสัยของงูเป็นอย่างไร นิสัยของงูตัวนี้เป็นอย่างไรลูก ดีหรือไม่ดี เป็นยังไง นิสัยเกเร เนรคุณ เนรคุณเนี่ยแปลว่า ไม่รักดี พาล อกตัญญู เพราะอะไร เพราะเมื่อตัวเองได้รับการรักษาได้รับการช่วยเหลือ แต่ตัวเองกลับไปกัดเด็กที่นอนอยู่ในบ้านของคนที่ช่วยเหลือนะ แบบนี้เรียกว่าเนรคุณอกตัญญูนะครับ สัตว์ชนิดใดที่นักเรียนไม่ควรเข้าใกล้ เพราะว่ามันมีอันตราย มันมีสัตว์ชนิดใดบ้างครับ ในเรื่องก็จะมีอยู่ มีอะไรที่ไม่ควรจะเข้าใกล้เลย 1. งู 2อะไรฮะที่อยู่ตามบ้านของเราตะขาบ แมงป่อง ผึ้งต่อและแตน เนี่ยตะขาบนะครับรูปตะขาบจะเป็นแบบนี้ในนี้เรียกว่าตัวตะขาบ นะครับ เนี่ยตะขาบนะฮะ ต่อไป แมงป่องเนี่ยแมงป่องก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยรวมถึงตัวเล็กๆด้วยนะ ผึ้งต่อแตนก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันสีแตกต่างกันนะครับ อันนี้ไม่ควรเข้าใกล้นะเพราะว่ามันมีอันตรายนะครับมาดู เรื่องตะกี้นักเรียนช่วยคุณครูหา สระเอดีกว่านะฮะสระเอนี่ไง อันไหนที่มีสระเอบ้างนี่ครับ สระเออย่างเช่นนายเก่ง ชะเอมนะ เปลวไฟนะเกรง เป้เล่นเปลมาดูนะครับ คำที่หนึ่ง นะเก่งนะครับเก่งเก่งคือใครเก่งก็คือชาวป่านั่นเองกอเองอเก่งเก่งไม่เอกเก่ง ต่อไปชะเอมชะเอมคืออะไรชะเอมก็คือ พืชชนิดหนึ่งนะครับที่เอาไว้ทำเป็นยารักษาโรคนะครับ ต่อไปเป้นักเรียนรู้จักเป้ไหมฮะเป้เป็นอย่างไรเป้ก็คือ นี่กระเป๋าสะพายหลังแบบนี้ปอเอเปไม่โทเป้ ต่อมาครับเปลวไฟเปลวไฟเป็นอย่างไรนี่ไงเปลวไฟปอลอเอวอเปลวฟอไอไฟนั่นเอง นักเรียนมาดูวิธีการเขียนสระเอกันบ้าง วิธีการเขียนสระเอนะครับ เราก็จะเริ่มจาก เขียนหัวของสระเอนักเรียนสังเกตสระเอสิครับสระเออยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย คำที่หนึ่งอย่างเช่นคำว่าเก่งเนี่ยเห็นไหมสระเออยู่ตรงไหนฮะ นี่ไงข้างหน้าชะเอม คำว่าเอม สระเออยู่ตรงไหนอยู่ตรงหน้าเป้ก็อยู่ข้างหน้าเปลวไฟก็อยู่ข้างหน้า วิธีการเขียนนะครับสระเอเขียนแบบนี้เริ่มจากหัว แบบนี้ขั้นตอนที่หนึ่งเขียนหัวก่อน เสร็จแล้วเขียนหัวจากด้านล่างเสร็จแล้วลากขึ้นไปเป็นเส้นตรง นะครับแบบนี้นะทันไหมลูก แบบนี้ครับสระเอ อันนี้คือสระเอ นะจนสุดบรรทัดด้านบนนะครับจากล่างขึ้นบนนะครับ อ้าวมาฝึกสะกดคำกันบ้าง คำที่ผสมด้วยสระเอนะครับ ก็เริ่มต้นได้เหมือนเดิมเลย กอไก่ กับสระเอเวลาเขียนเวลาอ่านนะครับเวลาเราสะกดเนี่ย เราสะกดว่ากอเออ่านว่า เก กอเอ กอเออ่านว่าเกนะ สระเออยู่ข้างหน้ากอเอ เกอ่านว่าเกนะเก ต่อไปเอาฝึกสะกดครับขอเอเข รอเอ เร ซอ เอ เซ มอ เอ เม นะต่อไปนักเรียน ฝึกสะกดนะครับนะ บรรทัดที่1นะครับเราจะสะกดอยู่ นะครับส่วนบรรทัดที่2เราไม่ต้องสะกดนะ อันนี้ตัวอะไรจอเอ เจ หอเอ เห ปอเอ เป วอเอ เว เพ เอ เย เส เป็นยังไงกันบ้างครับ เอาต่อไปเอามาดูคำในเรื่องบ้างกันเนี่ย อ่านตามคุณครูนะครับ ปลอเอเปล ปลอเอ วอเปลวลอเอนอเลนไม้เอกเล่น ตอเอนอเตนไม้โทเต้น ปอเอะนอเป็นดอเอะกอเด็ก นักเรียนจะได้ยินคำว่า ปอเอะ จริงๆแล้วสระเอเนี่ย ถ้าเราลองมาเปรียบเทียบกับสระเอ เอ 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 สระเอนี้เป็นเสียงอะไรครับ เป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาว เอ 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 สระเอเป็นเสียงยาวนั่นเอง นะครับ เอาต่อไปเขียนตามคำบอกนะฮะวิธีการเขียนสระเอคุณครูเขียนให้ดูแล้วนะครับ ต่อไปมาเขียนตามคำบอกกันนะ พร้อมหรือยังเอาหาดินสอสมุดให้เรียบร้อยนะครับเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะ เขียนวันที่เสร็จแล้วพร้อมแล้วก็ ลงมือได้ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งคำว่า เล เล คำที่สองคำว่า เน เน คำที่สามคำว่า เฮ เฮ คำที่สี่คำว่า เค เค คำที่ห้าคำว่า เท เท คำที่หกคำว่า เวลา เวลา คำที่เจ็ดคำว่า เฮฮา เฮฮา คำที่แปดคำว่า ดีเจ ดีเจ คำที่เก้าคำว่า เกเร ฟังดีๆนะ เกเร และคำที่10คำว่า เสรี เสรี เขียนเสร็จหรือยังครับถ้าเสร็จแล้วมาดูเฉลยกันเลยคำที่หนึ่ง เล่นะฮะลอเอเลคำที่สองเนนอเอเนคำที่สามเฮฮอเอเฮคำที่สี่เคคอเอเคคำที่ห้าเททอเอเทคำที่หกเวลาวอเอเวลออาลาเวลาคำที่เจ็ดคำว่าฮอเอเฮฮออาฮาเฮฮาคำที่แปดดออีดีจอเอเจดีเจกอเอเกรอเอเรเกเรและคำที่10สอเอเสรออีรีเสรีนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับตรวจกันก่อนตรวจก่อนตรวจเสร็จแล้วนับคะแนนคนที่ถูก9ข้อกับ10ข้อได้4ดาวคนที่ถูก7ข้อกับ8ข้อได้3ดาวคนที่ถูก5 6ข้อได้2ดาวคนที่ถูกน้อยกว่า5ได้1ดาวแก้ไขนะ สรุปสระเอเขียนอย่างไร เขียนเริ่มจากตรงไหนครับ เขียนเริ่มจากข้างล่างนะฮะเขียนเริ่มจากข้างล่าง เป็นวงกลมเขียนหัวก่อน เสร็จแล้วค่อยลากเป็นเส้นตรงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นะครับต่อไปแล้วสระเอมันอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นสังเกตเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นคำว่า เฮฮาสระเออยู่หน้าเกเรนะสระเอดีเจเวลาเขียนสระเอจะอยู่ข้างหน้านะครับ ต่อไปการบ้านของนักเรียน ให้นักเรียนไปฝึกอ่านหนังสือเล่มอ่านออกเขียนได้ หน้าที่39และหน้าที่40เสร็จแล้วอ่านได้คล่องแล้วอย่าลืมถ่ายวิดีโอส่งให้ครูดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะต่อไปนะครับสวัสดีครับ